อำเภอชุมพวงได้จัดกิจกรรมไถกลบตอซังเพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยมีนายนิมิต ปัตมะเจริญ นายอำเภอชุมพวงเป็นประธานในการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพวง ผู้นำชุมชน ประธานแปลงใหญ่ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ ณ แปลงนาของนายวุฒิพงศ์ ก้องกำธรธเนศ บ้านชุมพวงทานทอง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมประกอบด้วยการสาธิตการไถกลบตอซังข้าว และหว่านเมล็ดปอเทือง เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ปอเทือง จากสถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มักประสบกับปัญหาหมอกควันปกคลุมและเกิดมลพิษทางอากาศเป็นประจำทุกปี โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตร อำเภอชุมพวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐ เอกชน รวมถึงผู้นำชุมชน เร่งประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้เกษตรกร งดเผาในทุกพื้นที่ กิจกรรมครั้งนี้ นายนิมิต ปัทมเจริญ นายอำเภอชุมพวง ได้ร่วมไถกลบตอซังข้าว และหว่านเมล็ดปอเทือง โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ปอเทือง จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ประโยชน์ของปอเทืองนั้นมีมากมาย ได้แก่ ใช้เป็นปุ๋ยพืชสด เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนสูง รวมถึงสารอาหารอื่นๆด้วย ใช้เป็นพืชคลุมดิน ป้องกันหน้าดินพังทลาย และใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ โคกระบือ รวมถึงดอกและใบ ที่นำมาเลี้ยงหมูได้เช่นกัน เรามาร่วมกันหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ถึงเวลาที่ทุกภาคส่วนต้องตระหนักถึงปัญหาและช่วยกันป้องกัน ระงับ แก้ไข เพื่อให้อำเภอชุมพวงของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากการเผาในพื้นที่การเกษตร